สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนาย Tomjoke นะครับวันนี้เรามาทำ ผัดผักบุ้งนะครับใส่ เบคอนนะครับเมนูง่ายๆส่วนผสมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกก็จะมี ผักบุ้งเนี่ยโจ๊กใช้เป็นผักบุ้งจีนนะครับ เด็ดแล้วก็บีบนิดนึงนะครับโจ๊กใช้วิธีการเด็ดมันจะได้บีบไปในตัวด้วยนะครับมันจะได้นิ่มๆหน่อย เบคอนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะครับเดี๋ยวนี้เราต้องทำไปเจียวก่อนนะครับ กระเทียมโจ๊กใช้เป็นกระเทียมจีนหั่นชิ้นใหญ่นะครับเพราะว่าเวลาทานเนี่ยมันจะได้กรุบๆแต่ถ้าใครไม่ชอบสามารถโขกได้นะครับ น้ำมันหอยครับผมน้ำตาลทรายเต้าเจี้ยวเล็กน้อยใครชอบเผ็ดสามารถเพิ่มพริกลงไปได้นิดหน่อยนะครับโจ๊กใช้เป็นพริกจินดาหั่นแฉลบนะครับแล้วก็ซอสถั่วเหลืองฝาเขียวแล้วก็จะมีน้ำมันสำหรับผัดครับผม อัตราส่วนของโจ๊กวันนี้มีเท่านี้เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยโจ๊กจะเอา เบคอนมาเจียวก่อนนะครับอาจจะมีเสียงที่ดูดควันนิดนึงนะครับ เจียวให้มันออกเกรียมๆนิดนึงมันจะได้หอมครับ ระหว่างที่เราเจียวเบคอนมาสักครู่หนึ่งแล้วนะครับสังเกตว่าเบคอนจะเริ่มเหลืองแล้วนะครับเขาจะงอตัวขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลย วันนี้เป็นกระเทียมจีนนะครับโจ๊กชอบทานกระเทียมฉะนั้นโจ๊กก็จะใส่เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยแต่ถ้าใครไม่ชอบก็โขกให้เป็นแหลกๆได้นะครับเราจะเอาแค่กลิ่นแต่โจ๊กชอบทานชิ้นมันด้วย นี่นะครับ โอเคตอนนี้นะครับโจ๊กผัดมาจนสังเกตนะครับกระเทียมเริ่มเหลืองแบบนี้แล้วนะครับเร่งไฟแรงๆได้เลย แล้วก็เอาผักบุ้งนะครับที่เราหั่นเอาไว้เนี่ยใส่ลงไปได้เลยเดี๋ยวโจ๊กหยิบดีกว่ามันมีน้ำโจ๊กล้างเอาไว้ นี่นะครับ คราวนี้นะครับเราก็ผัดผักบุ้งให้สุกตามชอบใครชอบกรอบๆก็ผัดนิดเดียวพอครับแต่ถ้าใครชอบสุกไปเลยก็ผัดนานๆนิดนึงครับ ผักบุ้งเนี่ยโจ๊กจะเด็ดยาวๆนะครับเพราะว่าเวลาผัดออกมามันจะได้ดูน่าทาน แต่ถ้าใครชอบซอยสั้นๆก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบครับไม่ผิดไม่ถูกครับ พอผักบุ้งเริ่มสลดนะครับก็ใส่พริกลงไปในขั้นตอนนี้เลยพริกจะได้โดนความร้อนแล้วก็มีกลิ่นหอม เราก็เริ่มปรุงรสชาติครับ โจ๊กจะตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายสักนิดนึงโจ๊กทานติดหวานนะครับถ้าใครไม่ทานติดหวานไม่ต้องใส่นะครับน้ำมันหอยครับ อันนี้เป็นซอสถั่วเหลืองฝาเขียวครับ แล้วก็เต้าเจี้ยว ใครจะใส่พริกไทยเพิ่มก็ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ นี่นะครับคราวนี้เราก็ผัดจนทุกอย่างสุก แล้วส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีครับ ขอโทษกระเด็นไกลไปหน่อยหอมนะครับตอนนี้ นี่นะครับ โอเคของโจ๊กประมาณนี้นะครับผักบุ้งกรอบๆสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันดูว่าน่าทานแค่ไหนครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วผัดผักบุ้งใส่เบคอนง่ายๆในแบบของนาย Tomjoke นะครับ อันนี้ทำง่ายมากๆส่วนผสมน้อยหาซื้อได้ตามซุปเปอร์ทั่วไปเลยครับ มือใหม่มือเก่าทำได้หมดนะครับเมนูนี้อร่อยกินกับข้าวต้มก็ได้ครับกินกับข้าวสวยก็อร่อยครับ ผักบุ้งโจ๊กใช้เป็นผักบุ้งจีนนะครับเพราะว่ามันจะต้นค่อนข้างเล็กแล้วก็จะนุ่มหน่อย แต่ถ้าผักบุ้งอื่นก็สามารถทำได้แต่โจ๊กไม่เคยทำโจ๊กไม่แน่ใจว่ารสชาติมันจะออกมาแบบไหนนะครับเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะครับ อึ๊บ นี่เลย โจ๊กจะใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าให้มันออกหวานเพราะว่าเรามีเต้าเจี้ยวมันจะออกเค็มอยู่แล้วแต่ถ้าใครแบบว่าไม่ทานหวานเลยนะครับก็ตัดเล็กน้อยก็พอนะครับแต่ควรตัดไว้ให้มันครบรสนะครับโจ๊กไม่ได้ใส่ผงชูรสฉะนั้นก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผัดผักบุ้งใส่เบคอนง่ายๆในแบบของนาย Tomjoke นะครับจานนี้นะครับอัตราส่วนโจ๊กจะเขียนเขาไว้ให้ด้านล่างในวิดีโอขึ้นให้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าใครดูไม่ทันสามารถเลื่อนลงไปดูด้านล่างได้ครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมวิดีโอของโจ๊กนะครับไม่ได้เจอกันนานเดี๋ยวจะทำคลิปบ่อยๆแล้วครับหลังจากนี้ก็พร้อมแล้วเรียบร้อยลูกชายไปโรงเรียนโตเป็นหนุ่มละไม่ต้องดูแลใกล้ชิดแล้วครับมีเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้ว วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับใครอยากได้เมนูอะไรคอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวโจ๊กจะไปหาส่วนผสมมาแบ่งกันปันกันครับวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ